ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งมันระยองเก้าครับ เขาบอกว่ามันบ่มีหัว มันเป็นไปได้บ่ มันบ่มีหัว อันนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดนะครับนี่ ฉีดพ่นทางใบครับไปสี่รอบ ด้วยน้ำหมักขี้หมู น้ำหมัก ค้างคาว นี่ มาเบิ่งหัวกันครับนี่ผมขุดไว้เบิ่ง ลองมึงดูหัวมันสิดกบ่ โอ้ ก็พอได้อยู่ครับ หัวดกรอบต้น โอ้ หัวกำลัง กำลังลง รอบต้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองหัว โอ้ งามงามอยู่ครับพี่น้อง พอได้อยู่ครับ มันระยองเก้า อย่าบ่เชื่อไผเด้อว่ามันบ่มีหัว นี่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดเด้อครับนี่ ผมฉีดพ่นทางใบอย่างเดียว ด้วยน้ำหมักชีวภาพทำเองครับ น้ำหมักชีวภาพทำเอง น้ำหมักชีวภาพทำเองครับ นี่ จุลินทรีย์ หน่อกล้วย ถือว่าธาตุอาหารมันน้อย แต่ว่ามันก็ พอใช้ได้อยู่ครับ ธาตุอาหารมันน้อย เอ็น พี เค ผมจะเน้นเสริมธาตุอาหารรองครับ พวก โบรอนแคลเซียม กำมะถัน ธาตุอาหารหลักก็จะเป็น เอ็น พี เค ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม เพราะว่าธาตุอาหารในปุ๋ยหมักนี่มันน้อยครับ มันบ่เหมือนปุ๋ยเคมี แต่ปุ๋ยเคมีก็สู้ราคาบ่ไหวครับพี่น้อง ราคามันแพงโพด โอ้ย บ่ไหวดอก เน้นน้ำหมักเอาดีกว่า มันนาคราวเดียวดอกเดียวก็ได้ถอน หกเดือน โอ้ ฝั่งพู้นแฮ่งงามคัก โอ้ สองเดือนยี่สิบเจ็ดวัน ครับ ฝากติดตามด้วยเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณครับ